สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนะครับโฟนตุงชี้เป้านะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปพูดคุยกันก็ฝากไว้ก่อนครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ สามทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ จะมีทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากได้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเอเวอร์ตันสำหรับทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีเลยครับเป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้ใครยากมากห้าเกมหลังสุดนะครับปรากฏว่าพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับและก็ทีเด็ดของพวกเขานะครับอยู่ที่เกมในบ้านนั่นแหละครับเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับเก้าเกมหลังสุดทุกรายการปรากฏว่าชนะคู่แข่งไปหกเสมอสามไม่แพ้กับใครเลยนะครับเล่นในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้วันนี้ตัวหลักๆก็ลงเล่นกันได้ครบนะครับคัลลัมวิลสันมิเกลอาร์มิรอนนะครับบรูโน่กิลมาไรโจเอลลินตันนะครับรวมไปถึงทางนักเตะอย่างคีแรนทิปเปียก็สามารถลงเล่นกันได้ครบเลยครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างเอเวอร์ตันผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับสองเกมหลังสุดแพ้รวดมาดังนั้นเกมนี้ครับเลือกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลไปดีกว่านะครับเชื่อว่าเกมนี้นิวคาสเซิลน่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากละครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเชลซีไปได้เลยครับวันนี้ลูกทีมของเกรแฮมพอตเตอร์นะครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดสำหรับเชลซีนะครับก็ถือผลงานช่วงหลังนี้กลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับกลายเป็นเชลซีที่เรารู้จักและก็คุ้นเคยห้าเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการเชลซีของพอตเตอร์นะครับชนะคู่แข่งห้าเกมรวดแล้วสี่เกมหลังสุดนะครับชนะแบบคลีนชีทด้วยนะครับก็ถือว่าดีทั้งเกมลุกดีทั้งเกมรับนะครับพอตเตอร์เองก็ทำให้นักเตะของเชลซีกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตัวหลักนะครับจะนำทัพโดยโอบาเมยองนะครับราฮิมสเตอร์ลิงเมสันเมาส์นะครับคายฮาแวร์ตลงเล่นกันได้หมดวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดซึ่งถือว่าเกมล่าสุดทำได้ดีนะครับเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไป สองศูนย์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดดูจากฟอร์มโดยรวมสี่เกมหลังสุดก็เป็นเกมเดียวที่พวกเขาชนะคู่แข่งได้นะครับดังนั้นมาตรฐานตอนนี้ฟอร์มการเล่นในเวลานี้เชลซีถือว่าดีกว่าเยอะก็เชื่อว่าเกมนี้ลูกทีมของเกรแฮมพอตเตอร์น่าจะบุกไปเก็บสามแต้มได้ไม่ยากแหละครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปได้เลยนะครับวันนี้พวกเขาจะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเอลเช่ทีมบ๊วยของตารางนะครับสำหรับทีมอย่างมาดริดนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็เพิ่งชนะในเกมเอลคลาซิโกมานะครับชนะบาร์ซ่าไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนี้กำลังลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเก๋าเรื่องของความเขี้ยวนะครับผลงานการเล่นรวมไปถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บไม่มีใครมีปัญหาการบาดเจ็บเลยนะครับตัวหลักๆลงเล่นกันได้ครบเกมนี้นำทัพโดยคาริมเบนเซม่านะครับเป็นการฉลองรางวัลบัลลงดอร์ด้วยรวมไปถึงวินิซิอุสครับลูก้าโมดิชโทนี่โครสนักเตะอย่างพวกเอแดมิลิเตานะครับทุกคนสามารถลงเล่นกันได้หมดในวันนี้ครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างเอลเช่นะครับซึ่งถือว่าผลงานในการเล่นลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้เก้าเกมยังไม่ชนะใครเลยนะครับผลงานที่กำลังเน่ายังหาจุดเปลี่ยนตัวเองยังไม่เจอนะครับมาตรฐานนี้ถือว่าต่างกันเยอะนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้คงจะไม่ใช่ปัญหาเลยครับสำหรับทีมอย่างมาดริดเชื่อว่ามาดริดบุกมาชนะแน่นอนนะครับแล้วก็ค่อยไปลุ้นยิงเม็ดสองเม็ดสามกันต่อไปแต่ก็เชื่อว่ามาดริดน่าจะทำได้นะครับดังนั้นเกมนี้เชียร์มาดริดไปได้เลยนะครับ เอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลเชลซีแล้วก็ปิดท้ายที่เรอัลมาดริดนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ